ครัวหลังบ้าน by noknoy สวัสดีจ้า วันนี้พบกับเมนู ผัดมักกะโรนีใส่ไก่ค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายไม่ยุ่งยาก ไปดูวิธีทำกันเลย ส่วนผสมมีตามนี้ รายละเอียดจะใส่ไว้ให้เพิ่มเติมในใต้คลิปค่ะ นำไก่หรืออกไก่ที่ล้างน้ำจนสะอาดแล้วมาหั่นเป็นชิ้นๆ ขนาดของชิ้นแล้วแต่ความชอบเลย กระเทียมมาบุบๆและสับให้ละเอียด หรือจะใช้ตำก็ได้ นำหอมใหญ่มาหั่นเป็นชิ้นๆ ขนาดชิ้นแล้วแต่ความชอบเลย ขอหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพราะว่าเด็กจะได้ทานด้วยได้ และนำมะเขือเทศมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆด้วยเช่นกัน ต้นหอมหั่นเป็นท่อนๆ เมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว เราจะมาต้มเส้นกันต่อค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดจัดค่ะ เติมเกลือไป1ช้อนชา นำเส้นมักกะโรนีหรือเส้นพาสต้าข้องอลงไปต้มในน้ำเดือด ต้มหมดถุงเลยค่ะ 500 กรัม วันนี้ทานหลายคน จะต้มแบบอันเดนเต้ ใช้เวลา 7 นาที อันเดนเต้จะมีความกรึบๆหนึบๆค่ะ แต่ถ้าอยากได้นิ่มๆ ต้มไปเลย 9 นาที พยายามคนเส้นบ่อยๆค่ะ เส้นจะได้ไม่ติดก้นกระทะ เมื่อต้มในน้ำเดือดจนครบเวลาแล้วลองตักออกมาชิมดูค่ะว่าได้เส้นตามที่ต้องการไหม เมื่อเส้นมักกะโรนีสุกตามต้องการแล้วปิดแก๊ส ตักออกแล้วนำไปแช่ในน้ำอุณหภูมิปกติเพื่อหยุดความร้อนของเส้น และตักเส้นมักกะโรนีออกอีกรอบหนึ่งให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นก็ใส่น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันพืชลงไปเล็กน้อย คลุกเคล้าให้ทั่วเพื่อเส้นจะได้ไม่ติดกัน ไปขั้นตอนการผัดเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟปานกลาง ใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณ 1-2 ทัพพี เพิ่มความหอมด้วยเนยเค็มสัก1ช้อนชาค่ะ ผัดให้เนยละลายและตามด้วยกระเทียมสับ หัวหอมใหญ่ ผัดหัวหอมใหญ่และกระเทียมให้เข้ากัน ผัดจนมีกลิ่นหอม ตามด้วยอกไก่ที่หั่นเตรียมไว้ ไก่เริ่มสุกใส่มะเขือเทศลงไป ผัดไปเรื่อยๆ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน แล้วตามด้วยไข่ไก่ 8 ฟอง ตีไข่เล็กน้อย และผัดไปเรื่อยๆ ไข่จะค่อยๆเซตตัวเองค่ะ เมื่อไข่เริ่มสุกดีใส่เส้นมักกะโรนีลงไป คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ปรุงรสชาติด้วยน้ำมันหอย 1 ทัพพี ซีอิ๊วขาว 1 ทัพพี น้ำตาลทราย 1 ทัพพี ซอสมะเขือเทศ 2 ทัพพี คลุกเคล้าส่วนผสมและเครื่องปรุงทั้งหมดให้เข้ากัน เมื่อผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ชิมรสชาติปรุงเพิ่มตามชอบได้เลย เมื่อได้รสชาติที่ชอบแล้ว ใส่ต้นหอมที่หั่นเป็นท่อนๆเตรียมไว้ลงไป คลุกเคล้าอีกสักรอบหนึ่งให้ต้นหอมยุบตัวลง ตบท้ายด้วยพริกไทยป่น แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ พร้อมตักเสิร์ฟ ผัดมักกะโรนีใส่ไก่ ซอสมะเขือเทศ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ เจอกันใหม่เมนูหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ